You
นานินา To you happy birthday
Happy birthday to you เรา Happy birthday ใครใครใคร
Happy birthday แม็กกี้ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ไม่เข้า เอาทีละคนเลยดีกว่า
บอนานีแบ็กแซค่ะ
ฮะ สวยๆรวยๆเนอะ
ภาษาญี่ปุ่นดิ
อ๋อ
เออ
จะเบียเมเนโต
เย่
เชงสุคาฮามิดา
อ่ะภาษา
ไปใหญ่เป็นสูงนะแม็กกี้เนอะ
รวยๆด้วยเจ้าขใจปิ๊กล่อ
อยู่ประเทศจีนก็อยากกินนะ
รักษาสภาพนะจ๊ะ
อ้าวแย่งกันพูดนะ เอาใหม่ใหม่อะ
โย
Check it out what's up
อย่า
เอาให้มันมีสาระนิดนึงแม็กกี้อายุก็เพิ่มขึ้นแล้วจำนวนคานก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเรา
อ่ะเอามามา
แต่แม็กกี้จะมีโอกาสหาได้มากกว่าเรา ดังนั้นแม็กกี้ใช้โอกาสที่แม็กกี้ไปอยู่ที่จีนหาให้ได้ดีเลิศนะจ๊ะ เพื่อนๆจะขอเป็นกำลังใจให้เกี่ยวอะไรกันไหม
ถ้าได้ผัวรวยก็ส่งตั๋วเครื่องบินมานะคะ
ก็อย่าลืมส่งตั๋วเครื่องบินมาให้เราไปนะจ๊ะ ทางคณะญี่ปุ่นของเราวันนี้ ก็ขอจบการอวยพรวันเกิดแม็กกี้แขกชื่ออะไร
แค่เพียงเท่านี้
แค่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ Birthday
Happy birthday to you.